วันนี้ผมจะปิด รถโชว์นะครับที่นี่ ในเวลาก่อนเที่ยงนิดหนึ่ง มหาวิทยาลัยซานโตโทมัส เป็นรถโชว์ที่ทุกคนที่มานะครับคนไทยทุกคนที่มาร่วมงาน มีนักข่าวด้วยนะครับ มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ผมได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์ สื่อที่นี่เป็นสถานีโทรทัศน์แล้วก็สื่อออนไลน์ หลายแห่งทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะนำ ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย มาแสดงในโคลัมเบีย ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เรามีทุกอย่างนะครับ มีการฉายหนังไทย มี ศิลปินไทย เป็นการแสดงผ่านวิดีโอคลิปมาจาก กรุงเทพ ตอนแรกก็ตั้งใจจะมาแต่ว่าการเดินทางในช่วงเวลา กระชั้นชิดแบบนี้นะครับก็ยังไม่ค่อยสะดวกถึงแม้ว่าหลายประเทศจะเริ่มในการที่จะ relax rule ต่างๆในการเดินทาง แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง เป็นเดือนนะครับในการที่จะ เดินทางโดยสะดวกนะครับ มีการ สาธิตการทำอาหาร เรียกว่า ตลาดแตกตื่นทีเดียวนะครับ ผัดไทย แกงเขียวหวาน แค่2ดิชเนี่ยนะฮะ คนก็ แสดงความสนใจเป็นอย่างยิ่ง เรายังไม่มีร้านอาหารไทยในกรุงโบโกตาที่เป็นไทยจริงๆนะครับดังนั้น สิ่งนี้จะเป็น first step นะครับ in the right direction แล้ว ผมก็มีศิลปินคุณทอดทองดีนะครับเมื่อวานก็มา คือคุณทอดเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพยายามเดินทางมา3วันแล้วนะครับ แล้วก็เที่ยวบิน ยกเลิกเลื่อนนะครับจนในท้ายที่สุดก็มาถึงเมื่อวานและวันนี้เราก็จะปิดก็จะให้คุณทอดทองดี เวลา
We're not alone. You have family, right?
นิดหนึ่งนะครับใน การขึ้นไป
Friends, they love you. Can you borrow money from them?
present กับแสดงนะครับใน มหาวิทยาลัยซานโต
Maybe from me a little bit,
โทมัสเมื่อวานได้คุยกับคุณทอดทอง ดีหลายเรื่องนะครับ
No one is alone.
ก็มี คน
But another meaning, this world does not belong to one person or rich people.
เล่า เรื่อง ว่าผมมีความชอบ
It's yours.
อะไรหลายอย่างเนี่ยให้คุณทอดฟังคุณทอดก็ พูดแบบติดตลกว่าเนี่ยผมขอแสดงความไม่พอใจ <laughs> เป็นการพูดแบบติดตลกว่าทำไมท่านทูตไม่เอาศิลปินที่ท่านทูต รู้จักหรือที่ท่านทูตสนับสนุนอยู่นะฮะมาแสดงผมก็บอกว่า คือผมก็ค่อนข้างจะระวังตัวเพราะว่าผมก็รู้จักคนเยอะนะครับ ส่วนที่ผมสนับสนุนเป็นการส่วนตัวเนี่ยผมก็พยายามสนับสนุน แบบส่วนตัวนะครับ เวลามีงานอะไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าเวลาถ้ามาเป็นทางการแล้วผมก็ไม่อยากให้มีข้อครหาว่า แหมคือทำไมจะต้องแบบ เอาคนที่รู้จักใกล้ชิดมาแสดงเนี่ยนะครับผมเปิดกว้างนะครับเวลาผมสวมหมวก เอกราชทูตก็ต้องแบบให้ทุกคนมีโอกาสนะครับดังนั้นผมก็ไม่เคยใช้ เรื่องของตำแหน่งหน้าที่ในการที่จะ แสวงหาผลประโยชน์หรือว่าอะไรต่างๆนานา ก็เป็นเพียงคำพูดแบบติดตลกนะฮะคุณทอสก็บอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างหายากเป็น rare occasion ที่อาจจะมี คน อย่างผมที่สนใจในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม แต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีความเป็นศิลปินในตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีอีกด้านหนึ่งก็คือว่ามี discipline นะครับมี discipline จนสามารถเป็นข้าราชการระดับสูงได้ขึ้นมาเป็นเอกอัครราชทูตเพราะว่าสองอย่างเนี่ยการเป็น artist การเป็นศิลปินกับการเป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ยไม่ค่อย mix กันนะครับไม่ค่อย mix กันคือคนที่ จะ ทำแบบนี้จะต้อง แบ่งแยกได้ชัดเจนนะครับศิลปินก็จะมีความละเอียดอ่อนในเรื่องจิตใจแต่คนที่ทำงานราชการทำงานการเมืองทำงานธุรกิจก็จะต้องมีความเฉียบขาดในการตัดสินใจนี่เป็นสิ่งที่ มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เรื่องของพระ คณะพระธุดงค์ ที่เดินเพื่อสันติภาพ ท่านก็มาที่นี่นะครับ แล้วก็ ท่านเจ้าคุณวิจิตรธรรมพานี เจ้าอาวาสฟลอริดาธรรมาราม ก็มานะครับดังนั้นเนี่ย นอกจากนั้นนะครับก็มี Venerable พันเต สุทัสโส กับ Venerable ภิกขุณี อายาโสมานะครับ Venerable พันเตสุพัสโสนะครับโทษทีพูด ติดกันท่านก็เป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อประสันโนนะครับ ส่วนภิกษุณี อายาโสมาท่านเป็น คนอิตาเลียนมาก่อนแล้วก็ตอนนี้สัญชาติอเมริกันนะครับ ก็มา แสดง ธรรมะนะครับเป็นการเรียกว่า มาแลกเปลี่ยนนะครับมาแลกเปลี่ยนที่นี่เป็นโรมันคาทอลิกแล้วก็ แลกเปลี่ยนกัน เรื่องของการทำสมาธิคนไม่ว่าจะเชื่อศาสนาไหนไม่เชื่อศาสนาไหน ก็มีสิทธิ์ที่จะทำสมาธิได้แล้วก็สามารถนำสมาธิมาใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วตอนบ่ายวันนี้ก็จะไป ขอใช้ มิวเซียมของ กงสุลกิตติมศักดิ์ของเรา คือเป็นอดีตกงสุลกิตติมศักดิ์นะฮะคุณซิซิเลีย พาลินี ตอนนี้คุณมาการิตาพาลินีลูกสาวเนี่ยเป็นกงสุลกิตติมศักดิ์แทนเราก็จะไปขอใช้ museum ซึ่ง ตระกูลของกงสุลกิตติมศักดิ์นี่ก็เป็นตระกูลที่ prominent ในโคลัมเบียนะครับ สืบเชื้อสายมาจากผู้ที่เคย ร่วมรบประกาศอิสรภาพในโคลัมเบียนะครับดังนั้น museum นี้ก็จะเป็น museum ที่เกี่ยวกับเรื่อง historical figure ที่เคยต่อสู้เพื่อ ให้โคลัมเบียได้รับอิสรภาพจากสเปนนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ ทางคณะพระสงฆ์ก็จะพบปะกับผู้สนใจ ในวันนี้เวลา บ่าย 3นะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะเดินทางกลับ กรุงริมา เปรูครับ ที่สำคัญก็คือผมได้พบปะกับ น้องๆนักศึกษามากมายรวมทั้งบัณฑิตใหม่ๆเนี่ยนะครับ เมื่อวานก็ได้เล่าให้ฟังว่า สำหรับคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนักศึกษาเนี่ยก็ยังมีความหวังนะครับในการที่จะสร้างสังคมโคลัมเบียให้ก้าวหน้า แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีบางกลุ่มที่ทิ้งความหวังนั้นความฝัน ไปหาเงินนะครับ migrate ออกนอกจากโคลัมเบียไปอาจจะไปทำงาน ใช้แรงงานในบางประเทศแล้วก็ได้เงินได้ทองแล้วก็ทิ้งความฝันในการที่จะ มาร่วมพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้นซึ่งผมก็ให้แนวคิดหลายอย่างนะครับสำหรับน้องๆหลายคนชาวโคลัมเบียประมาณ500คนมารับฟังแล้วก็ มาขอถ่ายรูปกับผมมาขอจับมือ มาคุยมาหลากหลายแล้วก็บางคนก็อยากจะให้ผมไปเที่ยวในจังหวัดของเขา ซึ่งอยู่ห่างไม่ไกลมากนักเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงแต่ว่าด้วยเหตุที่ว่า เดินทางทริปนี้สั้น ก็เลยไม่ สามารถเดินทางไปตามที่ได้รับการร้องขอได้นะครับ ก็เสียดาย แต่ว่ามีความภูมิใจว่า เด็กหนุ่มสาวรุ่นนี้อายุ 20เนี่ยนะฮะ20 21 22เนี่ยเขาก็จะเป็นกำลัง สำคัญของโคลัมเบียที่สำคัญในวันนี้เขาเป็นเพื่อนประเทศไทย ในอีก 30-40 ปีข้างหน้าเขาอายุ 50-60 เขาก็ยังเป็นเพื่อนของประเทศไทยซึ่งผมคิดว่า เป็น นิมิตหมายอันดีในการที่ เรานะครับได้มา ทำโรดโชว์แสดงว่าประเทศไทยมีอะไร ดีๆนะครับพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ใน ลาตินอเมริกาโอกาสทั้งในเรื่องของ การค้าการลงทุนเรื่องของ สังคมวัฒนธรรมมีมากมาย ในลาตินอเมริกาก็ อยากจะฝากไว้นะครับว่าหากมีโอกาสขอ เชิญมาที่เปรูโคลัมเบียโบลิเวียเอกวาดอร์และก็เวเนซุเอลาซึ่งเป็นประเทศที่ผม ได้ไปยื่นพระราชสารนะครับเป็น เอกอัครราชทูตนะครับก็ ด้วยความยินดีที่ได้เล่า เรื่องต่างๆให้ฟังนะครับแล้วก็ผมก็จะมี เรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ฟังอยู่เรื่อยๆแล้วก็ ในระหว่างงานหากผมได้ พบปะพูดคุย ใน topic ใด topic หนึ่งที่เห็นว่าควรจะ นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง รับชมรับฟังเนี่ยนะครับก็จะ add เข้ามาในวิดีโอคลิปนี้ครับ